ข้อสอบเด็กป .หก
สีน้ำตาลในแผนที่ใช้แทนสิ่งใด ตึกไม่มีอยู่ในช้อยตึกไม่มีอยู่ในช้อยเลย
ดาวเทียมส่วนใหญ่มักมีแผงโลหะติดไว้
เราจะไม่คุยเรื่องคริปโตเคอเรนซีแล้ว
ครับ
เราจะถามคำถาม ONET เด็กป .หก
โอ้เน็ตเด็กป .หก จะตอบได้ไหมเนี่ยจะตอบได้ไหมเนี่ยพี่เคยคนดูข้อสอบของลูก ยากมากยากมาก ข้อใดแสดงรูปร่างของดวงจันทร์ในการเกิดข้างขึ้นข้างแรมตามลำดับถูกต้อง ข้างขึ้นข้างขึ้นเนี่ยพระจันทร์เต็มดวง ข้างแรมเนี่ยพระจันทร์ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้างขึ้นก็ต้องเป็น
Three days later.
ข้างขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็น
Two thousand years later.
เบอร์ สอง ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะมันต้องเป็นเบอร์สี่
ให้เลือกอีกทีหนึ่ง
เอ่อถ้างั้นมันจะต้องเป็นเบอร์สามเบอร์สาม
จนหมด choice แล้วนะจนหมด choice แล้วนะ
เราให้เป็นเบอร์หนึ่งเหรอ
เลยเลย
โอเคนึกออกแล้ว เบอร์หนึ่ง อ๋อไอตัวศูนย์ศูนย์นี่คือเต็มแต่ตอนปิดมันปิดไม่สนิทใช่ไหมไอเปิดเนี่ยมันเปิดเต็มตัว
ผมยังไม่เจอใครตอบถูกเลย โอเคขอบคุณพี่บิดมาก
ขอบคุณครับ
คำถามเนี้ยเป็นคำถามข้อสอบเด็กป .หก
ครับ เริ่มตกใจเลยเริ่มตกใจเลยผมผม ผมผมตกใจเลยคืออ้างไม่ได้เลยว่าตอบไม่ถูก
เป็นวันที่เบิดสิทธิ์
ข้อใดใช้ลักษณะนามเดียวกันขอกับรถปากกาดินสอ โอ้โห ข้อหนึ่งนะ
ข้อหนึ่งคือ
เดี๋ยวนะไม่ใช่จดหมาย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ลักษณะนามอะไม่ใช่ เรียนไขกระทูบ เอ่อ เอ่อข้อสี่แล้วเปล่าครับปากกาดินสอแล้วเปล่า
ข้อสามครับผม
ข้อสาม
ซอกับรถ
อ๋อซออ๋อซออ๋อซอกับรถเป็นคัน
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล
โอเคขอบคุณมากครับ
เรามางานคริปโตแต่ว่าเราคำถามป .หก ONET
รู้เลย รู้รู้
รู้เลย
อ่ะหนึ่งข้อช่วยกันตอบ
สีน้ำตาลในแผนที่ใช้แทนสิ่งใด สีน้ำตาล
ไม่ตึกเหรอ
ตึกเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีตึกไม่มีอยู่ในช้อยตึกไม่มีอยู่ในช้อยเลย สีน้ำตาลเหรอ พี่ตอบสี่พี่ตอบว่าใช้แทนพื้นที่ราบลุ่ม จิ๊บตอบว่าใช้แทนสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ชื่อที่ผมจะประกาศ คือชื่อของผู้ที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand Go to
ค่ะ
คือข้อสองครับผม ถูกโอเคขอบคุณครับ
เด็กป .หก พิมจะตอบได้ใช่ไหมพิมจะตอบได้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวรู้กัน
ดาวเทียมส่วนใหญ่มักมีแผงโลหะติดไว้ แผงโลหะนี้มีไว้ใช้ประโยชน์อย่างไร
ไปโทรตามช่างจานดาวเทียม
นี่คำถามเด็กป .หก จริงๆเหรอคะถามเด็กป .หก จริงๆเหรอคะโอเค งั้นพิมขอตอบว่า เป็นแผงโซลาร์เซลล์ละกันค่ะ โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ซึ่งสิ่งที่เธอจะได้รับคือเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านบาท
เย้
จะเอาคำถาม onet เด็กป .หก มาถามพี่ชิด
เอาเหรอฮะ ฝนตกฟ้าร้องติดต่อกันหลายวัน นกน้อยต้องกินเสบียงที่เก็บสะสมไว้คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำกริยาชนิดใดโอ้โอ้โอ้เนี่ยเลือกหนึ่งข้อใช่ไหมแต่นกน้อยมันต้องกินตรงนี้นะที่ว่ามันเป็นเรื่องเอ่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ข้อสามแล้วกัน
โอเคคำตอบคือข้อสี่ครับพี่ข้อสี่ครับพี่
โอ้ข้อสี่โอ้โห
ขอบคุณมากครับผมวันนี้เรามีคำถาม onet เด็กป .หก มาถาม
สวยละสวยละโอเค
พี่บอยเลือกหนึ่งคำถามครับ
ครับผมเมื่อดวงจันทร์โคจรอยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ในแนวระนาบเดียวกันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดขึ้นบนโลก จันทรุปราคา
ให้อีกทีหนึ่งให้อีกทีหนึ่ง
อ้าวจริงเหรอ อ๋อจริงๆสุริยุปราคาสิสุริยุปราคาสิ
ครับผม
โอเค โอเคโทษที
ครับผม
โอเค
เราคำถามเด็กป .หก onet มาถามพี่กิมวันนี้
เอาจริงดิเอาจริงดิ เอ้ยเอ้ยมามามา มามามาไม่ไม่กลัวอยู่แล้วมาข้อความต่อไปนี้ไม่ปรากฏคำถามชนิดใดฉันเดินไปที่สวนผลไม้หลังบ้านเห็นฝูงมดแดงลุมไต่กินซากหมาเน่ายัวเยี้ยหน้าขยักขยง ช้ำเลือดช้ำหนองทำไมคำถามยาวจังทำไมคำถามยาวจัง อ๋อเขาถามว่าไม่ปรากฏคำนามชนิดใดอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย Oh my god อะไรวะเนี่ย มามามาไม่ไม่กลัวอยู่แล้วมาไม่กลัวอยู่แล้วมา อ่ะเดาแล้วกัน เดาเลย ลักษณะนามแล้วกันอ่ะ
ตอบข้อสี่วิสามานยนาม
อ่าผิดอะไรอย่างเงี้ยผิดอะไรอย่างเงี้ย
ปหกนะ
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ครับพี่กิมครับพี่โดมวันนี้เราเอาคำถาม onet เด็กป .หก มาถามพี่โดม
กูว่าแล้ว สัญลักษณ์แผนที่ตั้งจังหวัดใด
อ่าสถานที่ที่ตั้งจังหวัด อ่าข้อหนึ่ง
ผิดเปล่า
ถูกต้อง
เอ้ยเหรอ
พี่โดมต้องอีกข้อพี่โดม
อะไรอะไรอะไรวะ
เอาจนกว่าจะผิดอะเอาจนกว่าจะผิดอะ
มันต้องมีอะไรแน่ๆดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกดวงอาทิตย์อันนี้ก็ต้องเป็นสุริยุปราคา
โอ้โห
โอ้โห
พี่โดมเป็นคนเดียวตอบถูกสองข้อเลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ